แบบคว้านเรือนลิ้นเร่ง รวมรุ่นนะครับ ใช้กับพวก wave 110i wave 125 pcx msx Zoomer จะแยกเป็น 2 ชิ้นนะครับ ใช้กับ ไอตัวปาดหน้าแล้วก็ตัว คว้านเรือนนะครับ บูทแยกเป็น 2 ชุดต่างหากไม่ใช้กับรองหลังเรือน PCX นะครับ มันแบบยาว ช่องทางการติดต่อ ตามนี้นะครับ พวกเครื่องมือพิเศษต่างๆ แบบอัดข้อ แบบปาดฝาสูบ ดูดข้อเหวี่ยง แยกแข้ง ปาดบาวาว ตีบาวาว ติดต่อร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ